ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้ยังเกาะติดสถานการณ์ของประเทศสหภาพเมียนมานะคะเดี๋ยวคุณนกจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหว ขั้นรุนแรงนะคะ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวนะคะเพราะคุณนกได้ไปติดตาม คลิปวิดีโอของทาง พลเมืองของประเทศสหภาพเมียนมานะคะก็ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหว ตอนนี้เขาก็ เริ่มมีคลิปนะคะจากประเทศสหภาพเมียนมาโดยพลเมืองถ่ายไว้นะคะ ทยอยออกมาเรื่อยๆจะพาไปดูเลยค่ะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวในประเทศสหภาพเมียนมาและทำให้ผู้คนบาดเจ็บ ล้มตายเป็นจำนวนมากมายนะคะโอเคไปติดตามกันเลยค่ะ นี่คือประเทศเมียนมานะคะ น่ากลัวมากๆเลยนะเพื่อน จะเห็นคนวิ่งนะคะวิ่ง ลงเรือแล้วก็วิ่งเลยค่ะ ค่ะ ต้นคลิป ได้ให้พลัง FC นะคะที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ได้เห็นคลิปกันแล้วนะคะคลิป ก่อนที่จะเกิด แผ่นดินไหวนะคะมันจะเกิดมี รอยแยกของ ผืนแผ่นดินก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็บางจุดก็จะเป็น ลาวาโคลนนะคะเป็นสีดำนะคะไหลอย่างน้ำเลยนะคะ แต่นั่นมันไม่ใช่น้ำนะเป็นโคลนนะคะที่มันพุขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ เพราะว่า ใต้พื้นแผ่นดินมัน ร้อนมันก็เลยเกิด รอยแยกนะคะ ความร้อนเกิดจากความร้อนก็เลยทำให้เกิดรอยแยกขึ้นมา ซึ่งพลเมืองของประเทศพม่าเขาเห็น เขาตกใจแต่เขาไม่คิดว่านี่มันคือสัญญาณของการ จะเกิด แผ่นดินไหวนะคะ ในขณะที่ คุณนก นั่งทำคลิปอยู่นะคะ ได้ไปติดตามข่าวอยู่เรื่อยๆ แผ่นดินยังไหวอยู่นะคะ ยังไม่สงบนะคะ แต่เป็นการสั่นสะเทือน เล็กน้อยนะคะ ซึ่งทางเมืองไทยของเราก็ยังมีการสั่นสะเทือน ตามที่ติดตามข่าวทางประเทศไทยนะคะ ผู้คนก็เริ่มจะอพยพออกจากคอนโดแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มั่นใจในความปลอดภัย เพราะว่าคอนโด มันมี รอยร้าวใช่ไหมคะ ใครๆก็กลัวเนาะไม่กล้าเสี่ยงใช่ไหมคะ ส่วนประเทศสหภาพเมียนมานี่คือได้ รับผลกระทบที่ว่าโอ้ยค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะคะ มีรอยแยกตามผืนแผ่นดินทั่วไปนะคะ แล้วก็ตึกก็ยังถล่ม ลงมาเรื่อยๆ เมืองหลายเมืองก็ ทั้งไฟฟ้าระบบไฟฟ้าระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไฟฟ้าถูกตัดขาดสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็ล่มนะคะ คือได้รับผลกระทบมากๆเลย ตึกรามบ้านช่องที่คุณนกเข้าไปดูนะ คือเสียหายยับเยินเลยนะคะ คือ เป็นในรอบ100 ปีเลยของประเทศสหภาพเมียนมานะที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะคะ แต่ ตอนนี้ก็หลายๆประเทศนะคะ ก็ ให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะประเทศจีนนี่จะมาเร็วมากๆเลยนะ ส่งทีมกู้ภัย เข้ามาช่วยแล้วก็ รัสเซียนะก็ ส่งหน่วยกู้ภัยมาช่วยเหมือนกันเริ่มพูดผิดแล้ว และตามที่คุณนกติดตามข่าวล่าสุดนี่ทางเมืองไทยนะก็ส่งทหารเข้าไปช่วยเหลือนะคะทหารที่มีความรู้มีความสามารถเกี่ยวกับกู้ภัยนะคะกู้ สิ่งปลักหักพันก็คนไทยก็ส่งไปแล้วนะคะส่ง ทหารก็ไปช่วยเหลือนะและอีกหลายๆประเทศนะคะก็ จะช่วยสหภาพเมียนมาเพราะว่าสหภาพเมียนมาตอนนี้อ่วมเลยนะคะ อ่วมจริงๆตามที่คุณนกดูคลิปนะ ขนาดตึกนะตึกไม่ได้สูงเหมือนประเทศไทยนะ ตึกแค่ 2-3 ชั้นยังถล่มเลยอ่ะนี่แสดงว่า โครงสร้างนะคะ โครงสร้างที่เขาสร้างตึกขึ้นมาน่ะมัน เขาคงจะได้ เหล็กอะ โครงสร้างไม่ได้มาตรฐานเหล็กไม่ได้มาตรฐานเหล็กไม่แข็งแรงใช่ไหมคะ พอโดนเข้าไปแบบนี้ก็เนาะ อ่วมเลยอ่ะ ดูแล้วก็น่าเห็นใจนะคะ โอเค สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวเนาะเกิดจากความร้อนนะคะ ความร้อนของใต้ดินใต้พิภพเนี่ยค่ะ มันเกิดการร้อนมันทำให้ เกิด ความร้อนมันโพยพุ่งขึ้นมาเหมือนกับเราต้มน้ำร้อนอันนึกออกเนาะเวลาเราต้มน้ำร้อนน้ำร้อนมันเดือดใช่ไหมคะมันก็จะเป็นควันพวยพุ่งอ่ะ เนาะถ้าเราไม่ปิดแก๊สปล่อยให้มันล้นอ่ะปล่อยให้มันเดือดอยู่อย่างนั้นน้ำมันก็จะล้นออกนอกหม้อใช่ไหมมันเหมือนกันใต้พิภพเราก็เหมือนกันเพราะว่าความร้อนมัน เมื่อมันร้อนรุนแรงมันก็ปะทุขึ้นมาเลยนะปะทุเป็นโคลนลาวา เนาะ ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวประเทศพม่าก็เลยได้รับเต็มๆเพราะเป็นศูนย์อยู่แล้ว ศูนย์กลางของเกิดการแผ่นดินไหวนะก็แผ่นดินไหวก็ ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วตอนนี้พลเมืองนะคะตามที่ติดตาม สูญเสียชีวิตนี่ 2,000 กว่ารายนะคะและบาดเจ็บ 3,000 กว่ารายแล้วก็สูญหายอีก100 กว่ารายนะคะซึ่งคาดว่าจำนวนผู้บาดเจ็บและจำนวนผู้สูญเสียชีวิตก็จะเป็นจำนวนเพิ่มขึ้นมากมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเคเนาะ เราก็ มาพูดถึงสถานการณ์ของประเทศสหภาพเมียนมานะคะมาพูดถึงว่าก่อนที่จะเกิด แผ่นดินไหวนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรเตือนขึ้นมาก่อนนะคือเกิด ลาวาโคลนสีดำแล้วก็เกิดแผ่นดินแยกนะคะแผ่นดินแยก ก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวอย่าง รุนแรงนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะถ้าใช้ คำพูดที่ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องใช้ คำพูดที่ผิดพลาดหรือข้อมูลของคุณนกไม่ถูกต้องนะคะต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ